มากันที่น้องเทนนิสดีกว่านะครับ เลิกเทควันโดแล้วแต่มาวงการบันเทิงเต็มตัวพี่ตุ๊กกี้
จะบอกว่าร่างกายมันเจ็บปวดพี่วุ้นเอ้ยเขาอยู่ในเรื่องราวของการใช้ร่างกายในการต่อสู้เป็นนักกีฬามืออาชีพเนี่ยที่สุดของที่สุด
อืม
ล่าสุดมีภาพออกมามีคลิปออกมาว่าอุ๊ยไปถ่ายแบบกับใครก็ไม่รู้ ไปเจอเจ้าตัวต้องถามเรื่องนี้ว่าอุ๊ยทำอะไรคะเชิญค่ะ
เชิญครับน้องเทนนิส
ค่ะหลังจากที่กลับมาจากโอลิมปิกค่ะ ก็คิดว่าเหรียญทองอันนี้มันนำพามาสู่วงการคิดว่าเหมือนจะเป็นวงการบันเทิงเลยค่ะ เป็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับหนูมาก แล้วก็ท้าทายแบบสุดสุดเหวี่ยงเลยค่ะ มีอะไรที่ไม่เคยทำก็ได้ลองทำค่ะ ก็อยากขอบคุณทุกคนที่ให้โอกาสหนู แล้วก็ขอบคุณทีมงานทุกคนที่แบบช่วยสอนท่าให้ดูแบบดูสวยดูเก๋ เพราะว่าหนูก็แบบไม่ถนัดเลยเป็นคนทะมัดทะแมงแบบเตะต่อยเตะต่อยมาทุกวันวันนี้ต้องมาทำสวยบ้างอะไรแบบนั้นก็ไม่ค่อยชินสำหรับวงการบันเทิงตอนนี้หนูก็กำลังเหมือนค้นหาตัวเองอยู่เหมือนกันค่ะ ไม่รู้ว่าจะไปทางไหนดี เพราะว่าอยู่กับวงการเทควันโดมาตลอด 20 ปีเลยค่ะ คิดว่าถ้าไปทางไหนได้ก็อยากจะพาตัวเองไปให้ไกลที่สุดค่ะ มันก็เป็นอะไรที่ท้าทายสำหรับหนูมากๆค่ะ ถ้ามีโอกาสในด้านไหนก็จะทำอย่างเต็มที่สุดความสามารถอยู่แล้วค่ะก็อยากทำอะไรที่แปลกใหม่แบบแสดงหนังหรือว่าเล่นซิทคอมอะไรแบบนั้นค่ะ หรือผู้ประกาศข่าวแนวนั้น
เออ ไม่มีงานทำแล้วพวกเราอะ
ถ้าใช่ <laughs> ไม่งั้นหนูก็ไปในช่อง TikTok หนูก็ได้ค่ะ
เออ